นะครับก็สวัสดีนะครับชาวเสียทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมทอมช่างการไฟฟ้านะครับ อ่าวันนี้ก็มาทดสอบ power เอ้ยเป็นเป็นปีนะครับ ปีคอร์สโทษทีนะครับ อ่าวันนี้ก็มาทดสอบปีคอร์สนะครับสามทางครับปีคอร์สแยกอิสระนะครับเบกลางแหลมนะครับ เป็นของลูกค้าแถวๆบ้านนะครับ พอดีเขาเอาตัวนี้ มา turn นะครับ อ่าทำตัวใหม่ไปนะครับอ่าก็เป็นของใหม่เลยนะครับ ราคาก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ อยู่ประมาณ สามพันถึงสี่พัน บาทนะครับ turn แล้วนะครับ อ่าก็เป็นปีคอร์สของใหม่นะครับ เมื่อวานผมนั่งเร่งให้ลูกค้าอยู่นะครับ ช่วงนี้ลูกค้าตกหล่นกันเยอะมาก เพราะว่าของยังไม่มาส่งนะติดสงกรานต์นะครับ ลูกค้าบางเจ้าก็ยังไม่ได้ของกลับบ้านนะครับ อ่าวันนี้ผมก็มาทดสอบปีคอร์สก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ผมวิ่งไปซื้อมานะครับ อ่าที่บ้านโป่งนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ทดสอบมาเบสกลางแหลมนะครับ เป็น power power ตัวนี้เนาะผมมีให้ตัวนี้นะครับ อ่าทดสอบกลางแหลมนะครับ ก็เดี๋ยวเบสก็ใช้ตัวยาวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับฟังเสียงกันได้เลยนะครับ ปีแนวดนตรีกลางแจ้งได้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ทำแบบหนักแน่นไปนะครับ
บุญนำพาหรือวาสนาน้อม นำถึงอยู่ใน เรือนจำยังทำให้พบน้องได้ เพียงตาสบตายังนึกภาวะ ฝันใฝ่ เธองามยิ่งกว่านางใด ทำไมถึงได้ มาเจอ
ก็เบสตัวนี้ผมจะส่วนมากปรับเป็นซับนะครับ
สวยจริงคนดี น้องยังอุตส่าห์ปราณี ให้พี่ได้พบกับเธอ แค่เพียงเห็นกัน ทุกทุกวันนอนเพ้ออยากกอดจริงเออ ไปหาเธอ ถึงแดน คงเป็นบุญที่แม่เนื้อบุญเมตตา คิดสงสารดังว่า ปรารถนาหยุดมา ไม่ลืมความดีที่น้องปราณี แบ่งปัน ถึงจะอยู่ไกลกัน ขวางกันด้วยเหตุกำแพง
อ่าก็ได้แบบลูกหนักแน่นมาเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทาง Facebook ผมได้นะครับ ทองพันชั่งการไฟฟ้า หรือว่า YouTube ทองพันชั่งการไฟฟ้าได้นะครับ อ่าก็จะมีสินค้าหลากหลายนะครับ แต่ส่วนมากจะสั่งประกอบใหม่นะครับ อ่าวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งงานเร่งงานให้ลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ